สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อค่ะ วันนี้ฝ้ายมีโปรพิเศษนะคะ ปกติซื้อครบ 500 จะส่งให้ฟรี วันนี้ซื้อครบ 300 ก็จะส่งให้ฟรีแล้วนะคะ สำหรับรอบจัดส่งนะคะในวันจันทร์นะคะที่ 27 ที่จะถึงนี้เลยตุลาคม 2568 ใครสนใจโทรมาหาฝ้ายได้เลยที่เบอร์ 0864096617 มีปลายทางทั่วประเทศ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ โปรนี้นะคะซื้อ 300 ส่งให้ฟรีแล้วนะคะ ไม่ต้องถึง 500 สำหรับคลิปนี้จัดโปรพิเศษไปเลยค่ะ จะมีต้นอะไรกันบ้างนะ บางต้นก็จะเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะมาเซลล์ให้ด้วยนะวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูต้นแรกกันก่อนนะคะ ตัวนี้สายพระเนตรค่ะ ตัวนี้ลูกค้ามีต้นเดียวนะคะ มีแค่ต้นเดียวนะคะ เอาไปที่ 99 บาทค่ะ ตอนนี้น้องอยู่ในกระถาง 5 นะคะ 99 บาทค่ะ เมืองนครชุมนะคะ เมืองนครชุมไซส์นี้คือ 110 บาทค่ะ ไซส์นี้คือ 110 บาทนะคะ หน้าน้องก็จะออกแบบนี้เลยลูกค้าออกสีเข้มๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะออกแบบสว่างๆแบบนี้นะคะ 110 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเพชรบ้านปทุม 2 ต้นคู่ลูกค้าได้ความพิเศษคือ ตัวนี้เป็นไม้ค้างปีนะคะ 2 ต้นคู่แบบนี้เลย 120 บาทค่ะ เนาะสำหรับโปรนี้แค่ 3 ต้นก็ส่งฟรีแล้ว สมมุติลูกค้าซื้อ 3 ต้นนี้นะคะ 99 110 120 ก็ได้โปรส่งฟรีแล้วนะคะ เนาะวันนี้พิเศษเลยนะคะ อ่ะตัวนี้ค่ะจะเป็นกิตติมาศเจนจิรา มีแค่ 1 กระถางเท่านั้นนะคะ 120 บาทค่ะ 120 บาทนะคะ เหนือดวงค่ะ เหนือดวงตอนนี้เหลือต้นเดียว เหลือไซส์180 บาทนะคะ เนาะไซส์200 250 หมดแล้วนะคะ ต่อมาค่ะแม่ฟ้าหลวง ตอนนี้แม่ฟ้าหลวงอยู่ที่ 99 บาทค่ะ 99 บาท มีต้นสำรองนะคะ แม่ฟ้าหลวงนี้มีหลายต้นนะคะ นี่ค่ะ 99 บาทนะคะ จะเป็นหน้านี้ ฟอร์มแบบนี้เลย ขาวชมพูแบบนี้เลยนะคะ ว้าว ผ่านไปนิดเดียวเอง สวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้มหาชัยนะคะ มหาชัยจะมีต้นเดี่ยวด้วยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าต้นเดี่ยวนี่ 99 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นงานกอลูกค้า ใครอยากได้เป็นงานกอค้างปีนะคะ วันนี้มีนะ งานกอค้างปีจะมี 2 ราคาค่ะสำหรับกอเล็กหน่อย กอเล็กหน่อย แต่ก็เป็นงานกอนะลูกค้าสวยนะ วันนี้พิเศษเลยเอาไป 120 บาท กอนี้ 120 บาท นี่ค่ะ 120 บาท กอใหญ่ขึ้นมาหน่อยคือก็จะมีความป้ายโหดๆนะคะ อยู่ที่ 140 บาทค่ะ 140 บาทนะคะ จะป้ายเยอะหน่อยนะคะ วันนี้เนาะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เนาะลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ ดารานพรัตน์นะคะ
ไม่ กันแน่
100 บาทค่ะ ดารานพรัตน์100 บาทนะคะ แล้วก็กอนี้ค่ะ กอนี้นะคะจะเป็น หนุมานเผาลงกาค่ะ หนุมานเผาลงกาต้นนี้จะใบมีตำหนิหน่อยนะลูกค้าไฟพิเศษให้อยู่ที่100 บาทนะคะ100 บาทนะ
น้าไฟมามันน่ารักตอนนี้เลย
ค่ะ น่ารักจัง
น่าจะตามไม่ได้เลย
ค่ะ อันนี้จะเป็นเรืองพระนารายณ์นะคะ งานกอเลย
หนูนะพาย
100 บาทนะลูกค้าใครชอบบอนเก่านะคะ100 บาทนะคะ
น้าพายของบ้าน
ราคาเดี๋ยวน้าไฟขายของก่อนแป๊บหนึ่งโอเคไหมคะ นั่งรอน้าไฟก่อนนะ
โอเคน้าพายไปดูตัวหนูเดี๋ยวนี้จะพาไปดูนะคะ
เดี๋ยวดูต้นนี้ก่อนค่ะ
โอเคเดี๋ยวนี้จะดูให้
ค่ะหลานฝ้ายนะคะ ลูกพี่สาวเนาะ
เฮ้ยมันจับเบาๆได้เหรอ
ค่ะ อันนี้นางรากสดเทวีค่ะ
จับ เฮ้ยน้าไฟจับเหมือนนี้จะได้เหรอเต็ม
เก่งจังเลยอือหือ
แต่ใน ที่เราจะไปกินทาบูกันนะฝ้ายเหรอ
หรอ
ใช่
<laughs>
ทีนี้จะไปกิน
อันนี้จะเป็นนางรากสดเทวี2ต้นคู่นะคะ120 บาทค่ะ120 บาทนะคะอ๋อเดี๋ยวไฟมาทางนี้ให้สักครู่นะคะ
คุณนะคะเอาวันนี้จะอยู่คะ
ฝากไว้ก่อนนะคะ
โอเคเดี๋ยวจะจับให้นะฝ้ายนะคะ
อันนี้ ค่ะ อันนี้หนึ่งเดียวในจักรวาลค่ะ เหลือ1ต้นนะลูกค้า180 บาทค่ะ แล้วก็พิชชมพูค่ะ พิชชมพูนะคะ200 บาทนะคะ พิชชมพูเนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ขุนรัตนวุฒิมีต้นเดียวลูกค้า100 บาทนะ คือเขาจะกัดแบบสีส้มๆแบบนี้เลยลูกค้า ใบหนาๆ ก้านแข็งๆ100 บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเลกาซี่นะคะ เลกาซี่นะ สร้างหัวแล้ว100 บาทค่ะ อันนี้จะเป็น ลิ้นมังกรไฟนะลูกค้า2ต้นคู่นะคะ120 บาทค่ะ120 บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเจ้าสาว อันนี้จะเป็น2ต้นคู่นะลูกค้า100 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นของขวัญค่ะ ของขวัญ100 บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นเลกาซี่ อ๋อขออภัย อันนี้ไม่ใช่เลกาซี่ เป็นดารานพรัตน์ป้ายเขียว100 บาทนะคะ แล้วก็เทพบุตรด่าง100 บาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกสรภูมิลินนะคะ เกสรภูมิลิน99 บาทค่ะ แล้วก็เทวาภิรักษ์วันนี้เซลล์ให้เลยอยู่ที่99 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นเจ้าขานค่ะ2ต้นคู่120 บาทนะ ลูกค้าเลือกกันได้เลยนะ วันนี้โปร300ส่งฟรีเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เทพพระสุทธาค่ะ
แล้วพ่อแกะต้นไม้ให้
120บาทค่ะ พระสุทธานะคะ120บาทนะคะ120บาทนะ แล้วก็อุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะ99บาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเลิกงามนะลูกค้างานแก่ต้นแล้วค่ะ ตอนนี้งานแก่ต้นแล้วนะไฟให้ไปที่100บาท ตัวนี้มีสำรองนะคะ แล้วก็มนบางแสนใครจะเอาไปทำจำนวนลูกค้าเป็นงานแบบ งานค้างปีเลยอะลูกค้าจะได้เป็นแบบงานกอ2ต้นคู่ไปเลย กอนี้เหมือนมี3ด้วยค่ะ180นะคะ ใครจะไปทำจำนวนเนาะน้องจะโซมหน่อย แล้วก็องค์หญิงทอฝันงานกอค่ะ130บาทนะคะ130บาทเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นซับลุงโลดค่ะ120บาท แล้วก็มาที่หนุมานประสานกายค่ะมี 2 ฟอร์ม
อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
มี2ฟอร์มนะคะ ฟอร์มกอเล็กกอเล็ก
อันนี้คือต้นอะไรอ่ะ
ต้นไม้ค่ะ กอเล็กไฟให้
คืออะไรอันนี้คืออะไร
กอเล็กไฟให้100บาท มีหน่อแล้วนะลูกค้าหนุมานประสานกายนะ กอใหญ่ไฟให้ไปเลยเซลล์อยู่ที่120มีสำรองนะคะ
โอเค เดี๋ยวจะขึ้นน้ำให้นะบ้างนะคะ
แล้วก็ ค่ะกิจปราบศัตรูพ่ายนะคะ100บาทค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น
บ๊ายบาย
ปิ่นมณีนะคะ
เนื้อพ่ออันนี้คือตัวแดงนี่จะโก
มดค่ะมดค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ ปิ่นมณี100บาท ลูกค้า100บาทมีสำรอง นิลนนท์งานกอค่ะ150บาทนะคะบอนเก่าเนาะ
โอเคอันนี้เดี๋ยวเราจะน้ำให้นะพ่อ
ค่ะ อันนี้อสงไข่ลูกค้างานกอ
เดี๋ยวเราให้มั่ง
น้าไปก็รักมิเกลค่ะ อันนี้อสงไข่งานกอนะคะ150บาทลูกค้า ตัวนี้นะคะ150บาทกอใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็มณีเมธาค่ะงานกอบอลเก่านะ150บาท มีหน่อแล้วนะลูกค้ามีหน่อแล้วนะคะ ตัวนี้เท้าลำไพป้ายแดงนะลูกค้าคือ4ใบอ่ะเต็มๆเลย แต่ว่าใบนี้มีตำหนินิดเดียวเนาะไฟให้99ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นบับเบิลบีค่ะบับเบิลบี110บาท ตัวนี้ลูกค้าจะเป็นนางสวาหาไฟเซลให้นะ คือน้องอะแก่ใบแล้วแบบ คือน้องเป็นไม้ก้านอ่อนเนาะ ไฟให้90ค่ะ มี2ต้นนะคะ เดี๋ยวปิดไปกันกับบอลสวยๆนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ